ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาดูว่าพ่อ
วันนี้ดู ว่า
ทำอะไรบ้างนะคะ พี่โยกำลังซ่อมรถนะคะ พี่ตาก็เหมือนกันซ่อมด้วยกันนะคะ มาดูกันนะคะ อันนี้พี่เขากำลังมุดใต้ท้องรถนะคะ
นี่ ซ่อม ซ่อมรถ
อันนี้ยกเครื่องค่ะทุกคน
ยกเครื่อง
อันนี้พี่โย
ไม่ใช่ พี่โยอยู่นู้น
อ๋อพี่โยอยู่นู่นค่ะ
เออ
อันนี้พี่โยกำลังซ่อม
ซ่อม
อะไรนะ คาร์ด
คาร์ด
นะคะทุกคน
ซ่อมคาร์ดแบบ เครื่องที่เรากำลังจะซ่อม
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ